สวัสดีจ้าวันนี้เดี๋ยวพานั่งรถเล่นอีกนะคะ สิไป Qualicum Bay เพราะว่า นะคะ วันนี้แดดออกสวยงามนะคะบ่ฮ้อนปานใดนะคะแล้วก็ บ่ ฮ้อนบ่หนาวกำลังดีค่ะ เย็นๆอยู่จ้าแต่ว่าแบบบ่ถึงกับแบบ ลำบากแบบกำลังสบายเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเฮา เมืองไปรอบๆนะจ๊ะเนาะ แอนพาเมือง จริงๆก็พามาฟังนี่ดูอยู่นะ ถ้าผู้ใดติดตามแอนตั้งแต่คลิปแรกนะคะ กับถ้าเมืองไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็สิรู้นะคะ ว่าแอน พามาทางนี้หลายรอบแล้วนะคะพามาเที่ยวทะเล มีหลายคนนะคะก็บอกว่าแอนพาออกไปเที่ยวเนี่ยเป็นหยังแอนก็แอนว่าแอนพาไปเที่ยวดูอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวลอง ไปเมืองคลิปเก่าๆนะคะ นี่นะคะ น้ำทะเลมองที่แอนพามาเมืองเป็ด เป็ดนะคะ เสียงเป็ดที่มันดัง <laughs> เสียงกูดดังได้ก็ครับบีอืดอูดอาด <laughs> ฮะ
Hmm?
What the sound good like?
Who?
Good kid.
Goose honk honk.
And the sound of you.
<laughs> Sound like me?
Honk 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 honk.
นี่จะ fish and chip นะคะ ที่แอนเคยบอกสู่ฟังผู้แอนมากินอยู่นี่ อยู่นี่มี อาหารซีฟู้ดนะคะ
Sound like when I pinch my wife backside. Oh.
<laughs> รถเก่าโอ้ว่าท่าน
Next year we'll see if we can come down here and go to the water slide here.
โอเค อ๋อ yeah.
Not big, but it's
Water slide คืออุดรแหล้วเนาะ
and they have a
อุดรมีอยู่หม่องหนึงแอนเห็นอยู่ ต้นไม้หลายนะคะ ต้นไม้ระหว่างข้างทาง <laughs> มีน้องเพิ่นบอกมาว่า คือทางไปทางเหนือเลยพี่แอนว่าซั่นก็สิคล้ายๆกันละจ้า <laughs> เนาะจ้ะเนาะยามมื้อเช้านี่ก็หมอกลงนะคะ จริงๆทางนี้พวกแอนบ่ค่อยได้มาผ่านมาทำธุรกิจอีหยังดูนะคะ ทางเนี่ย บ่มีธุรกิจอีหยังกับทางนี้เลยแต่ว่า
Little Qualicum River.
อันนี้เป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำ
That way.
Qualicum น้อย นะคะ บ่ค่อยได้มาเฮ็ดอีหยังดอกค่ะเผอิญว่า มื้อนี้มีธุระฝั่งนี้นะคะ มีธุระ นัดคนไว้ฝั่งนี้ สิมาเฮ็ดธุระเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนานานะคะ ก็เลยพามาเที่ยวจ้ะ ทะเลอยู่ฝั่งคุณนะคะ เมืองนี้มันออกมาจากนอกเมือง Qualicum นะคะ มันสิอุดมสมบูรณ์นะคะป่าไม้หลาย แต่บ่มีเห็ดเด้อจ้ะ <laughs> สอบถามมาแล้วบ่มีเห็ด นะจ๊ะ ต้นไม้หลายขนาดค่ะ ถ้ายามมื้อคืนนี่ก็มืดตื้อๆเลยนะจ๊ะ เป็นมืดตื้อๆแต่คนบ่ค่อยขับรถไปไสดอกกลางคืน มีแต่ต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้สองข้างทางนะคะ ตรงนี้ขับรถก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันเป็นคดเคี้ยวนะคะ มันอยู่ในภูเขาเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นคดเคี้ยว ต้องขับระวัง แต่อยู่นี่พูดถึงอุบัติเหตุบ่หลายนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับทางบ้านเฮาบ้านเฮาอุบัติเหตุหลายเนาะค่ะเนาะ แอนหมายถึงอุบัติเหตุทางรถยนต์นะจ๊ะ โดนๆสิมีเทื่อหนึ่งถ้ามีเทื่อหนึ่งเขาเจ้าก็จ่มแล้วนะคะ มีแก๊งมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าจ้ะ เห็นบ่จ้ะ แก๊งมอเตอร์ไซค์ แก๊งมอเตอร์ไซค์ผู้บ่าวใหญ่เด้อค่ะบ่แม่นผู้บ่าวเด็กน้อยผู้บ่าวรุ่นเดอะเลย อากาศมันดีเขาเจ้าเอารถออกมาขับเนาะจ้ะเนาะ รถบ่ค่อยพลุกพล่านเนาะจ้ะเนาะ พูดถึงมันถนนสิกว้างนิดนึงเพราะว่ามันออกมานอกเมือง จ้ะต้นไม้สองข้างทางสูง ต้นไม้สูงนะคะ เห็นบ่จ้ะเสาไฟฟ้าเขาเจ้าใช้ เอาต้นไม้นี่นะคะ มาเฮ็ดเสาไฟฟ้าต้นสนเนี่ยค่ะ จั่งใดแอนก็ขอเป็นกำลังใจให้ซุคนนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะท้อแท้กับชีวิตช่วงนี้นะคะก็มีเข้ามาคุยหลังไมค์กับแอนนะคะ แอนก็สิ่งที่แอนให้ได้ก็คือกำลังใจนะคะ แอนก็คงสิให้ ไปหลายกว่ากำลังใจแล้วก็ความรักความหวังดี บ่ได้ดอกนะคะ เพราะว่าทุกๆชีวิตก็มีปัญหาของแต่ละชีวิตนะคะ บ่เฮาบ่แม่นผู้เดียวดอกค่ะที่มีปัญหาชีวิตนะคะไผๆก็มี นะคะ เพียงแต่ว่าเฮาสิแก้ปัญหาจั่งใดกับชีวิตเฮานะคะจั่งใดก็เป็นกำลังใจเด้อค่ะสู้ๆนะคะ มื้อนี้บ่แม่นของเฮานะคะ มื้ออื่นก็แม่นของเฮาแอนสิเว้าเสมอนะคะ เพราะแอนคิดว่าถ้ามื้อใด เวลาใดมีทุกข์โศกนะคะ ความสุขก็สิตามหลังมา เสมอมันเป็นสัจธรรมนะคะ กะ ฟังธรรมะ <laughs> ไปเมืองวิวไปนะคะ <laughs> อย่าเบื่อนะจ้าเผอิญว่า มีหลายหลายหลายน้องนะคะ มีปัญหาเราก็เข้ามาคุยกับแอนหลังไมค์นะคะ แอนก็บ่รู้ว่าสิซอยจั่งใดได้นะคะ หลายหลายน้องค่ะ บางน้องก็มีปัญหาหัวใจ บางน้องก็มีปัญหาเงินทองนะคะ แอนก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้นะคะ แอนคงสิส่ง เพราะว่าแอนก็อยู่พี้เนาะอยู่ไกลบ่ได้อยู่ใกล้มันจะหมู่บ้านงามๆแอนก็สิ่งเดียวที่แอนสิส่งให้ได้ก็คือ กำลังใจนะคะเบิ่งต้นไม้งามๆจ้ะ ขอส่งกำลังใจให้สุคนนะคะ ให้ประสบกับสิ่งที่คาดหวังไว้จ้ะน้องคนใดตกงานอยู่ก็ขอให้ได้งานทำไวๆนะคะ แอนเชื่อนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสิผ่านไปด้วยดี ถ้าเรา ตั้งใจตั้งสติเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิผ่านไป เนาะจ้ะ <laughs> ฟังธรรมะ <laughs> อย่าหัวลอยนะจ้ะแอนก็คิดหยังได้ก็เว้าเนาะจ้ะเนาะเผอิญว่าก็มีหลายๆน้องค่ะเพิ่นก็อยาก เพิ่นก็มีปัญหาเนาะค่ะเพิ่นก็คุยให้ฟังแอนก็เป็นที่ปรึกษาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นศิลานีกลายเป็นศิลานีไปแล้วนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะมีปัญหาก็ปรึกษามาได้นะคะ แต่ว่าพี่แอนก็คงสิแก้ให้ได้บ่หลายนอกจากสิให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แอนก็ขอให้ทุกคนได้กำลังใจที่ยิ่งใหญ่จากแอนไปนะคะ
There's that oyster.
อัน แถวแถวนี่คนที่อยู่หลายนะคะสิเป็นคนอินเดียนว่าติคะพี่อินเดียน
First,
Indian people
yeah, First Nations people.
คนอินเดียนรู้จักคนอินเดียนบ่ค่ะ อินเดียแดงน่ะแหม
Traffic only.
อินเดียแดงเขาเจ้าสิมักอยู่ในป่าในเขานะคะ เห็นบ่จ๊ะ
I think that's.
เนี่ย อินเดียแดงนะคะ สิเป็นลักษณะจั่งซี้แต่เขาเจ้าก็เป็นคนแคนาดานี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเขาเจ้ามีผิวสีค่อนข้างเข้ม แล้วก็ รู้จักอยู่ดอกจ้าว่าเป็นจั่งใดเนาะอินเดียแดง people เนาะ อินเดียแดง people <laughs> สิแม่นโรงเรียนเนาะนี่ มีสวนผัก นำหาบ้านคนค่ะ เพราะว่าสิมาเฮ็ดเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับกฎหมาย หลายๆอย่างนะคะ มาเซ็นเอกสาร
5, 7, 6.
ยากแต่กับ ธุรกิจ ส่วนตัว
Here until Christopher Columbus came.
จ้า เขาขับขึ้นเทิงภูเขานะคะ
Then the Canadians came.
พุ่นแล้วบักหลาโอเว่นรู้จักสุอันสุแนวรถ
It's pretty much
เขาขับขึ้นมาเทิงภูเขานะจ๊ะนี่ แอนบ่รู้สิพาโชว์หยังเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นฝั่งภูเขานะแอนเคยบอกว่าแอนสิพามาเที่ยวฝั่งภูเขา นี่ก็คือฝั่งภูเขานะคะ เมืองบ่ฮู้นะคะ ว่าเฮาอยู่เทิงภูจริงๆเฮาอยู่เทิงภูนะคะ
Hey, Dad, I got the third place banana cup.
<laughs>
มีต้นไม้ค่ะ
Third place banana cup. It's kind of nuts, man.
ขับก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าถนนมันเป็นสิเป็นทางโค้งเป็นคึกคักคึกคักเห็นบ่จ๊ะเป็นทางโค้งตลอดนะคะ
This is the road. The hatchery.
พ่อบ้านสิพาไปเที่ยวไสน้อวันนี้ ไปเมืองแซลมอนบ่
Salmon.
Where we going?
The hatchery. Remember?
Go see salmon.
Yeah.
อ๋อพ่อบ้านสิพาไปเมืองปลาแซลมอนจ้าอ๋อ คุณพี่จำได้บ่ที่ว่าเพิ่นสัญญาว่าสิพาไปเมือง แซลมอน
This is about the right time.
แต่ว่าอั่นพวกแอนบ่ได้ไปตกเบ็ดดอกเด้อจ้าแค่ว่าไปเมืองหม่องที่เขาเจ้าเลี้ยงปลาแซลมอน
Should be some big fish in there. Oh, I don't have my Polaroid glasses. I didn't think about bringing them.
Please don't shove me in the water.
ลงคอยอะลงคอย อ๋อจำได้แล้ว พวกแอนพากันมาตั้งแต่นะคะใต้ข้างใต้ข้างล่าง
I don't think mine are polarized either. So if I wipe my glasses with sunglasses that are polarized, it cuts the glare off and you can see the fish better.
เออ เออ นี่นะคะสิพามาเมืองป่าแซลมอนจ้า
Oh, I remember this.
Oh, we just right there, right, Todd? We just
Hmm? Yes, like right there.
I remember this place.
Do you?
Yeah.